วันนี้ข้าจะดูซิว่าใครหน้าไหนกล้าขายน้องห้าของข้า เอาเด็กคืนมาเดี๋ยวนี้ ก่อนที่ข้าจะฝาดให้หมด
เจ้าพวกนั้นพานางนี่ออกไปก่อน รอพวกข้าคุยธุระเสร็จข้าค่อยคิดบัญชีกับมัน
พี่อย่ากลัวเลย ข้าอยู่ตรงนี้ ถ้าไม่อยากให้เรื่องแดงไปทั้งหมู่บ้านก็คืนเด็กมา
เด็กสมควรตาย ที่นี่ไม่ใช่ที่ให้เจ้ามาก่อเรื่อง รีบส่งลูกสู้นั้นมา แล้วไสหัวกลับไปซะ ไม่งั้นข้าจะขายพวกเจ้าพี่น้องทิ้งให้หมด
แม่เจ้ามันหญิงแพศยาคบชู้สู่ชายจนคลอดลูกชู้ ออกมาทำให้ตระกูลถังต้องแปดเปื้อน
แม่ข้าไม่ได้คบชู้ นางไม่เคยทำเรื่องผิดต่อท่านพ่อ และข้าไม่มีวันยอมให้พวกท่านขายน้องห้าเด็ดขาด อย่าเข้ามาแม้แต่ก้าวเดียว ไม่งั้นรู้กัน
แม่หนูน้อยใจเย็นก่อน ข้าซื้อน้องเจ้าไป ก็เพื่อจะส่งเขาไปเสวยสุขในบ้านเศรษฐีในตัวอำเภอเชียวนะ
ข้าเตือนแล้วว่าเคราะห์กรรมกำลังตามทัน เจ้าดันไม่เชื่อเอง
นางเด็กเนรคุณ ข้าหาว่าเจ้าคิดจะกอกบทช่างกำเริบเสริมสารนัก
ก็บทก็บทสิ พวกท่านบีบคั้นท่านแม่ข้าจนตายโดยไร้หลักฐาน มิหนำซ้ำยังจะขายน้องห้าของข้า จะให้ข้ายืนดูพวกท่านทำเรื่องชั่วซ้าพวกนี้โดยไม่ทำอะไรเลยงั้นเหรอ
ก็แม่แกมันไม่รักดีคบชู้สู่ชายจนท้องคลอดลูกชู้มาทำให้ตระกูลถังขายขี้หน้าประชาชี พวกข้าไม่จับนางไปถ่วงน้ำก็ถือว่าไว้หน้ามากแล้ว เด็กปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมอย่างแกจะไปรู้อะไร
เลวไหล ท่านแม่ข้ายอมตายเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์แล้ว พวกท่านยังต้องการอะไรอีก ถึงจะเชื่อว่านางไม่ได้ผิดต่อท่านพ่อ พวกท่านบีบให้นางตาย ศพยังไม่ทันเย็นก็จะขายน้องห้า หากท่านพ่อกลับมารู้เข้า เขาจะไม่ปวดใจแย่หรือ
ฮะ เดี๋ยวข้าจัดการเรื่องลูกชู้นี่เสร็จ ค่อยมาจัดการพวกเจ้าเด็กสารเลว เจ้าใหญ่ รีบจับไอ้เด็กเวรสองคนนี้มัดโยนเข้าห้องเก็บฟืนเดี๋ยวนี้
ข้าให้คนไปตามท่านหัวหน้าหมู่บ้าน ท่านผู้นำชุมชน และท่านตาของข้ามาแล้ว วันนี้หากพวกข้าสามพี่น้องเป็นอะไรไปในบ้านนี้ เกรงว่าเรื่องมันจะไม่จบ แค่บีบลูกสะใภ้ตาย หรือขายหลานกินง่ายๆหรอกนะ
นางหนูฉี วางไม้ลงก่อนเถิด ย่ามีเรื่องจะคุยด้วยดีๆ